จงอยู่ในที่ที่แดดสองถึงอมหมายความว่ายัางไงพระอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับจงอยู่ในที่ที่แดดสองถึงก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนเก่งครับนะหรือคุณมีความฝันจงนําพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แดดสองถึงครับก็หมายความว่าจงนําถึงไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเห็นคุณค่าของเราครับมีคนพร้อมที่จะผลักดันเรามีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรา นี่แหละคือความหมายของคำว่าจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงลูกเป็นคุณเก่งลูกเป็นคนดีแต่ลูกไปอยู่ผิดที่ไปอยู่ผิดทางมไม่เพียงแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าคยิ่งเก่งขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งนําอันตรายมาสู่ตัวเองเป็นคนเก่งแต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอิจฉาครับลูกว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะยิ่งเก่งยิ่งอันตรายรยิ่งเก่งยิ่งถูกขัดขวางครับ ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของเรารอย่าไปเสียเวลาอยู่ในที่ที่คนจ้องจะทําลายเรารอย่าลืมว่าลูกมีชีวิตเดียวครับนะจงใช้ชีวิตเดียวของลูกนี้ให้เจิดจรัสแล้วให้เปล่งประกายที่ไหนที่เราอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้เราเปล่งประกายอย่าไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นครับจําไว้นะ